ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เอาอุปกรณ์ตัวเล็กๆ แล้วก็หลักการใช้งานของสายไฟที่แปลงไฟจาก USB-A เป็นแจ็ค ห้าจุดห้า มิลมาให้ชมนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเราเตอร์หรือ Wi-Fi หรือตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi แต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดสัญญาณคลื่น สองจุดสี่ นะครับ เป็นคลื่น Wi-Fi สองจุดสี่ หรือว่าคลื่น Bluetooth คลื่นเมาส์ สองจุดสี่ พวกนี้จะตัดหายเรียบเลย ตัวนี้ผมจะรีวิวให้ชมอีกทีนึง รอชมได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้คลิปนี้จะมาแนะนำสายตัวนี้ก่อน ผมตั้งใจจะซื้อมาใช้งานแล้วก็เอามาแนะนำด้วยนะครับ จริงๆมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าผมก็ลองค้นหาอยู่ก็ไปเจอยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจนะ คอมเมนต์ดีแล้วก็สายน่าใช้มากนะครับ เป็นสายสำเร็จยี่ห้อ Vention นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อที่เขาขายสายเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบ ค่อนข้างออกแบบมาได้ดีผม ทดสอบแล้วแล้วก็ ดมกลิ่นดูไม่มีกลิ่นนะ ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นสายที่มีการ พิมพ์ตัวหนังสือมาเรียบร้อย Vention นะครับ เป็นสายทั่วๆไปนี่แหละสำหรับการใช้งาน Audio Virtual หลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าสเปคไม่ได้บอกว่าด้านในมีสายไฟขนาดเท่าไหร่ แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ โดยสเปคที่เขาเขียนนะ ผมสั่งตัวนี้มาใช้งานเพื่อที่จะใช้กับ DC UPS ตัวนี้ผมมีมานานแล้วนะครับ สามารถที่จะดูรีวิวได้แล้วก็สั่งซื้อมาใช้งานได้ ตัวนี้ก็เอาไว้เสียบกับตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป ตัวนี้มี พี โอ อี ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่า พี โอ อี เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือ สิบห้า โวลต์ ที่สำคัญมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ เก้า โวลต์ ห้า โวลต์ ที่เป็นแจ็ค ห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็มี USB ห้า โวลต์ ให้ใช้งานด้วย เสียบกับไฟบ้านได้เลย ตัวนี้ค่อนข้างสเปคดี จ่ายไฟได้ละเอียดดี หลายๆคนก็คอมเมนต์ดี แล้วก็รวมถึงการทดสอบของผู้ซื้อ ผมก็ซื้อตามเข้ามาใช้งาน ก็รู้สึกว่าโอเคดีนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟได้ หก ชั่วโมงให้กับเราเตอร์ สี่จี เราเตอร์นะครับ ผมสั่งมาที่จะพกพาตัวนี้ตัวตัดสัญญาณก็ถือว่าเอามาทดสอบนะครับ เอาไว้ตัดสัญญาณทั่วไป แต่ไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็ประโยชน์การใช้งานในครัวเรือนเนี่ยมันไม่ค่อยมีนอกจากคุณจะเอาไว้ตัดสัญญาณทั่วไป ซึ่งเป็นการรบกวนชาวบ้านนะครับ แต่ก็ถือโอกาสมา รีวิวสายเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นแจ็ค USB-A นะครับ สามารถเสียบกับตัว USB ทั่วไปได้ ถามว่าทำไมจะต้องแปลงเป็นแจ็ค ห้าจุดห้า ตัวนี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอุปกรณ์ตัวไหนใช้แจ็ค ห้าจุดห้า นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอุปกรณ์ตัวไหนใช้แจ็ค ห้าจุดห้า แล้วก็รับไฟ ห้า โวลต์ ส่วนใหญ่จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแจ็คแบบนี้นะ ทั่วๆไปคุณจะเห็นในกล้องวงจรปิด ยี่ห้อ VStarcam ยี่ห้ออื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาออกแบบมาให้รับไฟซึ่งเป็น DC ห้า โวลต์ ตัวนี้นะครับ DC ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ที่มากับอะแดปเตอร์ แต่ผมจะพกพา ผมก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อตัวนี้มา เพื่อที่จะรับไฟ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ มาจาก USB-A แล้วมาแปลงให้กับตัวนี้เป็นแจ็ค ห้าจุดห้า ซึ่งแปลกนะ น่าจะรับไฟ สิบสอง โวลต์ แต่เขาเป็น DC ห้า โวลต์ พอเป็น ห้า โวลต์เนี่ย ไฟจาก USB-A ทั่วไปมันก็ได้ แต่ interface กลับกลายเป็น Jack DC ห้า มิลแบบนี้นะครับ ห้าจุดห้า มิลแบบนี้ก็จำเป็นต้องเสียบแบบนี้เลยนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งจำเป็นจะต้องเสียบ USB-A ซึ่งทั่วๆไปกับคอมพิวเตอร์กับ USB ในรถก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันก็เลยซื้อรุ่นนี้มาอันนี้ตัวแปลงนะครับ ยี่ห้อ VENTION มีขายน่าจะทุกแบบของสายนะครับ เขาออกแบบทุกเรื่องเลย แล้วเสียบกับ USB พอร์ตนี้นะครับ เสียบเข้าไปก็จ่ายไฟได้ ตัวนี้ไฟเปิดอยู่ ฉะนั้นพร้อมเปิดครับ เราก็สามารถเปิดไฟ ห้า โวลต์ฝั่งที่เป็น ห้าจุดห้า มิลได้เลยนะครับ พอเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ย ไฟตัวนี้ติด ตัวนี้พร้อมใช้งาน ผมทดสอบแล้ว อุปกรณ์ตัวนี้เปิดสัญญาณรอบข้างในระยะ สิบ เมตร ซึ่งเป็น ตัว สองจุดสี่ กิกนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นคลื่น สองจุดสี่ นะ เมาส์ คีย์บอร์ด Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth จะถูกเคลียร์เรียบเลย เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เพื่อวัตถุประสงค์ตัดการรบกวนในห้องหรือรอบบ้านนั่นเองนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งคุณสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรายละเอียดทดสอบการใช้งานให้เห็นผลชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำสาย VENTION ตัวนี้ค่อนข้างดีแล้วก็หลักการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการรับไฟ ห้า โวลต์จาก USB-A นะครับ มาแปลงเป็น ห้า โวลต์ซึ่งออกเป็น interface ห้าจุดห้า มิลเป็น jack audio นะครับ ก็โอเคนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ มีอุปกรณ์บางอย่างเท่านั้นที่ใช้ ท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์ทั้ง สาม ตัวนี้ ทั้ง DC UPS นะครับ แล้วก็สายรวมถึงตัวตัดสัญญาณก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้อีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ